โอ้ยให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้องพายุฝนสิมามาหลบลมเด้นี่เฮ็ดจั่งใดนี่คุณน่ะ ลมแน่ตาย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  โอ้ย มาหลบลม คือสิบ่ทันละมั้งนี่เออ แน่ล่ะนกน้อยมาอยู่เป็นหมู่นี่เห็นบ่จ้า หลบฝนหลบฝน ไปไหนจ้า โอ้ย อากาศฝนสิตกก็เลย มาหลบพี่น้องจ๋าโชคดีที่คนบ่ค่อยมานั่งมื้อนี้เออ ปกติก็สิเต็มแล้วหม้องนี้เออเล่นหมากรุกเห็นบ่ เล่นหมากรุกบักหยัง อ่า มันย่างใน เมืองจะเอาเงินมามาเบิ่งเงิน ว่าพอค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นบ่แต่ละแต่ละเดือน ต้องทั่ว ดกดก แล้วก็หล่นหล่นเต็มพื้นเลย พี่น้องจ๋าเบิ่งป้าสิให้เบิ่ง ถนนนี่เขาเฮ็ดใหม่พี่น้อง ถนนนี่เขาเฮ็ดใหม่งามงามเบิ่งข้างหลังป้าเด้อป้าสิกลับกล้องให้เบิ่ง โอ้ยเบิ่งบ้านอยู่ฝั่งพู้นงามเนาะจ้ะเนาะ ป้าย่างมาใกล้สิใกล้สิฮอดละ โอ้ยลมพัดพายุไปทางพู้นเด้อ อืมเห็นบ่ งามพี่น้องงามงาม โอ้ย แขวงหน้าแขวงหลังเนาะพี่น้อง โอ้ย งามคัก บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อโอ้ยฝนตก ฝนตกมาแล้วจ้าดีใจดีใจฝนตกเดี๋ยวไปหาเห็ดอีกเนาะจ้ะเนาะโอ้ยฝนตก อืมฝนตก ฝนตกฝนตกแล้วร่มเย็นร่มเย็นอืม อืม โอ้ยพุ่นน่ะ เปียกเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม ตกฝนตกฝนตกจ้ะ